อ้าวสำบายดีครับพ่อแม่พี่น้องบ้านนี้สำบายดี <laughs> เอา พ่นสีรองพื้นไปแล้วครับ ฝนตก 2-3 มื้อครับบ่ได้เฮ็ดงานต่อ มื้อนี้แดดออกครับ เป็นจั่งใดครับ ได้การบ่ เดี่ยมๆเลยครับ เอาส่ำนี้แหละครับเฮ็ดเอาเอง เบิ่งเอาครับโอ้โห บ่ได้ขี้ร้ายปานใดเด้อครับฝีมือก็ได้ เบิ่งเอาเบิ่งเอาพี่น้อง ฝนแล้วบ่โดนครับ 3 ชั่วโมงฝนพอตกซ้ำบางยานี่ เบิ่งครับความเนียน ลูบได้แล้วครับแห้งแล้ว เม็ดนอกครับเม็ดนอก ขัดออกเหลี่ยมม่วงๆครับนี่ เบิ่งเอาครับเบิ่งเอา เฮ้ย ได้ซ้ำนี่สุดยอดเลยพี่น้อง ตามดตาแมง แปลบ่เห็นครับ เห็นแต่นี่ครับนี่ เม็ดน้อยๆนี่ มัน เศษสีกับแมงมีครับ <laughs> แมงมีมาตอมมันเอาไปตายใส่กัน <laughs> คนทับเลย <laughs> สมน้ำหน้ามันแน่ ตอมคนก็บ่ตอมไปตอมสีบ่เมาที่เนื้อตายบ่ซั่นดอก ฝาหน้าครับฝาหน้าก็แล้วแล้ว ครับฝาหน้ากระจังหน้าบ่เขาเอิ้น แล้วแล้วสดใส ครับแจ่มมัน โอ้ เบิ่งสำนึงครับฝนตกเลยใหญ่เขามาไว้ในนี้ เอา นี่ครับแก้มมันเยี่ยมภาพโอ้ยบ่อยากเจรจาเลยอะไร เอ้าผ่านครับผ่าน บ่มีอีกแล้วครับ เอามาแนะนำสีนะครับบัดนี้ นี่ครับสียี่ห้อที่ใส่ครับ อิมพีเรียม จักอ่านว่าอหย่างแหน่มีแต่ภาษาอังกฤษ สีพ่นรถยนต์ 2K ว่าซั่น นี่ครับเบอร์มันครับ ออกอมเหลืองนิดๆครับ บ่ได้ผสมยากครับ มีสูตรสำเร็จของเพิ่นตายตัวมาเรียบร้อย นอกจากคันมัน ข้นเพิ่ม หัวห่อไหมครับนี่ครับ1 ต่อ 1ครับ1กับ1กระป๋องต่อ1ขวดครับ <laughs> 1 ต่อ 1เพราะมันมา1ท่อหนึ่ง <laughs> 1กระป๋องต่อ1ขวดครับ หัวนี่ใส่เบิดอยู่3ปองครับ3ปอง เอาให้เบิ้งครับเอาให้เบิ้ง นี่ เบิดอยู่3ปองครับ ปองละ650 บาทครับถึงน้ำยานี่ครับ เอา ลองเฮ็ดเบิ่งนะ FC ทุกคนก็ได้ ยายคนตัวใด แต่ค่าสีครับซื้อมา สิเป็นคนละออกคนละสีครับคนกับโดมินิเตอร์ครับ โดมิเนเตอร์สิออกขาวสว่างครับขาวแจ้งๆครับ แนวของเพิ่นกับสีมาจากโรงงานครับสีบริษัทครับ สำหรับมิตซูเฮาครับ อยากออกขาวเหลืองครับขาวอมเหลืองครับ นิดๆครับ แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงครับ กับโดมินิเตอร์ ของเพิ่นสีบริษัทครับเปรียบเทียบกันบ่ได้ครับ หนังคนละม้วนครับ ว่าสิพ่นสีรองพื้นนี่กันชนครับกันชน ว่าสิรองพื้นกันชนไว้ ถ้าโปกมืออื่นสนอกเทียฝนตกฝนผดานตกมาซ้ำห้าขวบมันนี่ เลยยืดเวลาไปทิ่มไปซื่อๆบาดนี้ เอา เจ้าของเมืองมาคักอยู่ครับ ผู้อื่นเบิ่งจักสิจั่งใด <laughs> ถือว่าเฮ็ดออกมาได้ ส่ำกันกับจ้างเพิ่นแล้วครับนี่เบิ่งแล้ว จ้างเพิ่นเผลอๆบ่ได้ดีจั่งซี้ครับ1 ต่อ 1เลยครับผมบ่ได้ผสมทินเนอร์อีกครับเหลี่ยมงามคือเก่า บ่ได้สมทินเนอร์ครับ บ่ได้เคลือบแลกเกอร์ครับ ส่ำนี้ก็ว่าเป็นสุดยอดแล้วครับนี่ เงางามแล้ว ผ่านแล้ว ถือว่าเฮ็ดได้ดีครับ ห้อยโป้ศอกโป้สีครับ เห็นนิดๆครับนี่เก็บบ่เบิด นิดเดียว นอกหันเนียน เอา มืออื่นมือฮื้อเค้กสีแข็งกับสีล่างทางในครับ โซนทางในบ่เฮ็ดครับ ล้าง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 ประกอบเลยครับ มันเป็นสีจากบริษัทครับสีจากเดิมๆครับยังแข็งแรงอยู่ยังดีอยู่แต่ว่ามันเดี๋ยว คนขับสกปรกครับบ่รักษาให้มันเลยออกเหลืองๆเอาบ่ว่ากัน รถเจ้าของเจ้าของรักษาเอา เฒ่าแก่ทางอื่นเป็นจั่งใดน้อ ลูกน้องรักษารถซอยดีบ่น้อ <laughs> เอาสีกระบะกะเบิ่งเอาครับเจ้าของแดงๆ กะเบิ่งเวลาครับคันมีเวลาพอกะ สีเมียนเพิ่นครับ เสียวสีอิมพีเรียนเนี่ยนะครับพ่นเลยกระบะก็ได้ ให้มันงามนำกัน ยังบางโคนครับบางโคน เห็นบ่คักคือเก่าเอาย่างไปเบิ่ง โอ้มือ ผู้เฒ่าครับก็อยากสั่นๆจักหน่อย นี่ครับบางคน พ่นสีกอเล็กแล้วมาพ่นเทาอีกครับนี่ เฮาลองโป้สีนิดๆครับโป้ ห้อยนิดๆครับ เพราะว่าเขาเจ้าปั๊มม่านอยากบุ่มอยู่นิดนึงครับ มาโป้ปิดห้อยน้อยหนึ่ง แล้วก็พ่นครับ พ่นสีไป บางคนเพิ่นจะเป็นสีเทาครับ เอาย่างกลับขึ้นเปียกหมองเก่า จอดพุ่น ฝนตกครับเขามาจอดเบิ่นละแมคโครก็ได้ เทิงเขียวเทิงเหลืองเอา พูดอ่ะ คุณยายเพิ่น สีเหลืองครับสีเหลือง น้องสาวเพิ่นสีเขียวพุ่น เอา อยู่นี่มีแต่รถตัวแม่ครับ มีแต่รถสิออกลูกครับ สิออกแบบใหม่สิออกแบบเก่า <laughs> เอา FC สุขุสุคนนะครับ เขาจะก่อ เสียก่อน ร่วมทรัพย์ครับ เป็นนิมิตหมายอันดีงามครับปีนี้ เหลืออีก19 มื้อครับ เหลืออีก19 มื้อครับ น้องสาวเพิ่นสิมาครับแต่ว่าจักสิลาบ่ลาครับบ่ทันได้ลาดอก เพราะว่าบ่ให้เพิ่นเฮ็ดหมันครับ <laughs> นี่ น้องสาวเพิ่นสิออกเพิ่นสิมาหาครับ รุ่นรออีกจักหน่อยครับ สิ้นเดือนครับสิ้นเดือน น้องสาวเพิ่นเดินทางมาแล้ว แต่ระยองแล้วปลวกแดงแล้ว เอามาเป็นทีมงานอันยิ่งใหญ่ครับบัดนี้ FC ถาเบิ่งเด้อ <laughs> รถลงรถ <laughs> มือแรก <laughs> เป็นความภาคภูมิใจครับของเฒ่าแก่เพิ่น สังเกตครับพี่น้องครับนี่ คันแรกของเพิ่น ตัวหนังสือ นี่ครับนี่ โชคชยากรทรงนี้ครับนี่ เอาสิไปเบิ่ง เวอร์ชันใหม่ครับเวอร์ชันใหม่ นี่ครับเวอร์ชันใหม่ อ๋อ น้องสาวเพิ่นสิเดินทางมาแล้วครับ มาเฮ็ดงานซอยกัน งานก็บ่ได้หลายครับ แต่ว่าไปบ่ทันครับ เพราะว่าออกพร้อมกันครับงานก็ได้ อยากได้มื้อนี้มื้อนี้ได้หน้าเพิ่นก็ได้ จักสิเฮ็ดจั่งใด เลยตัดสินใจครับ เอา ตัดสินใจครับ ผู้ใดก็คือว่าแต่รถใหม่รถใหม่ให้ลองเบิ่งกันนะซั่นดอก เอากลับมาเว้าเรื่องสีคือเก่าครับ <laughs> สีบังโคลนครับ โอ้บ่เห็นหู นี่ครับสีบังโคลนครับ 2K คือกันครับนิปปอนเพนแต่ว่าเป็นยี่ห้อนิปปอนเพนครับ ยังล่ะ สีเทาบล็อกรถเก๋งฮอนด้าครับ <laughs> รถเก๋งฮอนด้าครับบ่มีเอาแต่สีมันมา นี่ครับซื้อสีมาอัน4ชุดครับ หัวพ่นๆไป3ชุดเบิดเอียดแหลดครับ นี่ครับชุดนี้ นี่ ชุดนี้ สิมี แลกเกอร์ครับ กับอีหยังล่ะนี่แนวผสมกัน แนวผสมกันกับผสมตัวนี้ครับผสมสี ผสมสี อันยัง บ่อันนี้อยู่ ก็ให้ใส่ ทินเนอร์ครับ ทินเนอร์ครับยี่ห้อ แอคริลิก ผสมเข้าไป ตัวนี้คือกันครับนี่คันมันติดกาติดหยังก็ผสมเข้าไป ได้การสบายไม่มีปัญหา 2K คือกันครับ เอา บอกสู่ฟังครับ อันนี้ผสมบ่ทันได้เป็นนะครับนี่ ยังบ่เคยเฮ็ดจักเที่ย ยังบ่เคยเฮ็ดจักเที่ยแต่ว่าก็สิ ก็พ่นสีแล้วครับพ่นสีแล้ว แล้วจั่งเอานี่ครับแลกเกอร์2ขวดสีน้ำตาลนี่ครับผสมกัน พ่นทับคือจั่ง พวก ช่างสีในช่อง YouTube ดังๆเพิ่นเฮ็ดครับ ก็พ่นสีแล้วก่อนจึงเฮ็ดครับอันนี้ แต่ว่าสีอันนี้บ่ได้พ่นครับ เพราะว่า บ่ได้อันนี้ก็งามอยู่แล้วครับออกมาถือว่าค่อนข้างงามครับ เอาคลิปก็สิยาวไปจักหน่อยพ่อแม่พี่น้องบ้านนี้ <laughs> เอา อยู่ดีมีแฮงครับแข็งแรงครับ มืออื่นมือฮื้อ เอากระจกหน้าเขาครับ ก็สิมาถ่ายให้เบิ่งใหม่อีกประกอบ กำลังสิเริ่มประกอบครับบาดนี้คันสีแห้ง เอาพี่น้องอยู่ดีมีแฮงแข็งแรงสุขุสุขคนครับปลอดภัยจากโรค ภัยไข้เจ็บ หาเงินสุขๆมันๆร่ำๆรวยๆสุขุสุขคนครับบาดนี้ นอนหลับ ให้เจ้าได้เงินหมื่นนอนตื่นให้เงินหมื่นหายไป ให้กลายมาเป็นเงินแสนเงินล้านเด้อพี่น้องเอ้ยบาดนี้ เอาสำบายดี